สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ งานนี้เหรียญทองแน่เปิดโฉม 4 กองหน้าทีมชาติไทยที่คู่แข่งซีเกมส์ไม่อยากเจอ ทีมชาติไทย U22 มีภารกิจสำคัญล่าเหรียญทองซีเกมส์ 2023 ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งวันที่ 5 เมษายนนี้จะมีกำหนดการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลชายซีเกมส์ 2023 โดยจะเปิดฉากขึ้นระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึงนัดชิงชนะเลิศวันที่ 16 พฤษภาคม 2023 โค้ชระอิสระศรีทะโรออกมายืนยันแล้วว่าเตรียมทำเรื่องส่งหนังสือขอตัวสุพนัทเหมือนตาเจ้าหนู 20 ปีทีมชาติไทยเข้ามาช่วยทีมล่าเหรียญทองซีเกมส์ 2023 ที่กัมพูชา โดยทีมชาติไทยชุดซีเกมส์จะมีรายชื่อกองหน้า 4 คนของไทยที่ทีมคู่แข่งไม่อยากเจออย่างแน่นอนได้แก่ คนแรกสุพนัทเหมือนตาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอายุ 20 ปี หลังจากกลับมาจากการชุบตัวที่อังกฤษบอกเลยไม่ธรรมดา ถือเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมีความแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หาจังหวะได้ดี มีความเร็วเทคนิคการไปกับบอล การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม ที่สำคัญมีจังหวะยิงที่เฉียบคม อายุ 20 ปีทำได้มากถึงขนาดนี้ และหลังจากนี้แฟนๆคิดว่าจะขนาดไหน ผลงานในลีกฤดูกาลนี้ซัดให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดถึง 8 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ พาปราสาทสายฟ้าอยู่อันดับ 1 บนตารางอย่างเหนียวแน่น แถมยังเคยผ่านประสบการณ์ในศึกซีเกมส์ 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพมาแล้ว คนที่ 2 ธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าดาวรุ่งการท่าเรืออายุ 20 ปี มีจุดเด่นอยู่ที่ความคล่องแคล่ว ความสามารถเฉพาะตัว การจบสกอร์ รวมทั้งความสูง 180 เซนติเมตร ก็ทำให้เจ้าต้นเล่นลูกกลางอากาศได้ดีไม่แพ้กัน ขณะเดียวกันกูรูลูกหนังหลายคนมองว่าเขามีสไตล์คล้ายคลึงกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดา ผลงานในลีกฤดูกาลนี้ซัดให้การท่าเรือถึง 6 ประตู 3 แอสซิสต์ คนที่ 3 แพทริก กุสตาฟสัน กองหน้าลูกครึ่งสวีเดนอายุ 21 ปี เป็นกองหน้าที่มีจุดเด่นเรื่องสรีระความแข็งแกร่งตลอดจนการเล่นลูกกลางอากาศด้วยส่วนสูงถึง 187 เซนติเมตร ซึ่งค่อนข้างหายากในบรรดากองหน้าไทยที่จะมีรูปร่างขนาดนี้ และไม่ใช่แค่เรื่องสรีระร่างกายเท่านั้น แต่กุสตาฟสันยังเป็นกองหน้าที่มีความเร็วคล่องแคล่วเทคนิคดี และหาพื้นที่เจาะแนวรับฝ่ายตรงข้ามได้อันตราย บวกกับรูปร่างที่สูงใหญ่ ทำให้เขาสามารถพักบอลเก็บบอลให้เพื่อนร่วมทีมเติมเกมขึ้นมาได้อีกด้วย คนที่ 4 อชิพล คีรีรมย์ กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยสังกัดเอาบวกเยอรมัน อายุ 21 ปี ถ้าไม่แน่จริงคงไม่ได้ลงสนามให้กับทีมในลีกเยอรมันอย่างต่อเนื่องแน่ นักเตะสัญชาติไทยแท้ที่โลดเล่นอยู่ในเวทีฟุตบอลยุโรปด้วยรูปร่างสูงใหญ่และรูปแบบการเล่นสไตล์เกอร์สไตล์ยุโรป ที่จะเป็นอาวุธเด็ดของทีมชาติไทยในรายการแข่งขันซีเกมส์หนนี้ ถ้าได้ครบ 4 คนทัพช้างศึกมีหวังเหรียญทองแน่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ